ตอนเอาคืนมาเลยนะ
แม่ มีคนมาขโมยเงินจากกระปุกออมสินในค่อนแน่เลย
ทำไมไอคอนถึงคิดว่ามีคนขโมยล่ะลูก
เมื่อวานปู่ให้เงินในค่อนร้อยหนึ่งในค่อนแล้วหยอดกระปุกออมสิน แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีเลยครับ
เงินแบงค์ร้อยเหรอลูก
ครับ
อยู่ในกระปุกออมสิน
ใช่ครับ
แม่เอาไปเองลูก แม่เอาไปเองลูก
อ้าว
แม่แค่ยืมก่อนแป๊บเดียวเองนะ แม่ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถนะลูก
เมื่อไหร่จะคืนครับ
แม่คืนให้แล้วนะ แม่ซื้อขนมให้พวกไอคอนกินอ่ะหนึ่งร้อยบาทพอดีเลย
ไม่ใช่แล้วต้องคืนเป็นเงินสิครับ
อ้าว พูดแบบนี้ที่กินไปก็ต้องคืนแม่ด้วยนะ
ไม่คืนหรอกครับ เอ้ค่อยไม่ได้ยืมแม่นี่ครับ
ตอนเอาไปทำอะไรนะ
แม่คะแม่คะซื้อน้ำแข็งมาแล้วนะคะ
ไอคอนน้ำแข็งที่แม่ฝากซื้ออยู่ไหนลูก
อยู่บนโต๊ะค่ะแม่
ไหนบอกอยู่บนโต๊ะไง อยู่ไหนอะไอแอมเห็นน้ำแข็งแม่ไหมลูก
เห็นค่ะ
ไอแอมเห็นอยู่ตรงไหนลูกบอกแม่หน่อยสิ
ไอแอมเทให้ปลาแล้วค่ะ เทให้ปลาแล้วค่ะ
เทใส่อ่างปลา
ก็แอมกลัวปลามันร้อนค่ะแม่
ตายตายปานเมื่อน้องตายแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวไอแอมไปตักขึ้นมาให้ก็ได้ค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะไอแอม
ดีนะ มันยังรอดเนี่ย
ก็แค่กลัวมันร้อนกลัวมันร้อน